กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่ตัวละครใหม่ใน Genshin Impact นะครับ นั่นก็คือ Yanfei นั่นเองครับ ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ สำหรับ Yanfei นะครับก็จะเป็นนักเวทธาตุไฟ 4 ดาวตามที่เห็นนะครับ มีคนโวยวายเยอะแยะเลยว่าหายากกว่าจงหลีอีก <laughs> จงหลีการันตีไงตัวนี้ไม่การันตีนะฮะโอเค แล้วก็เรื่องของการโจมตีของน้องเขาเนี่ยเป็นการโจมตี 3 จังหวะครับ 1 2 3 สามารถกดรัวๆได้เลยนะครับ แล้วก็ผมไม่รู้สึกว่าจำเป็นจะต้อง cancel animation แต่อย่างใดนะ ไม่รู้จะ cancel ไปทำไมอ่ะ ก็คือน้องเขาตีรัวอยู่แล้ว แล้วก็โดยเฉพาะการโจมตีของน้องเขาเนี่ย ถ้าเกิดเราโจมตีโดนศัตรูอ่ะ มันจะมีการเพิ่ม buff ให้ตัวเองด้วย จะทำให้แบบเวลาเราชาร์จโจมตีมันแรงขึ้น และใช้พลังงานน้อยลงอะไรเงี้ยครับ เพราะนั้นก็จะโจมตีไปก่อน 3 ครั้งแล้วกดค้างโจมตี ลักษณะการโจมตีเป็นอย่างนี้เลย 1 2 3 4 แบบนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูเลยกันนะฮะ ถ้าเกิดผมกดค้างไว้อะอย่างเดียวเห็นไหมดู damage 1,500เองนี่ไม่ cri นะ ไม่ cri เนี่ย3,200นี่คือ cri แล้วมันก็จะมีลงหัวอีกรอบหนึ่ง2,000 กว่า เดี๋ยวดูผมโจมตีไปก่อน 1 2 3 แล้วกดค้างไว้ 5,200เห็นไหมครับ แรงขึ้นกว่าเดิมเกือบ 2 เท่าเลยนะ 3,200เป็น 5,200นี่ขึ้นไป 2,000 เลยนะ ไม่ขี้เหร่นะฮะ ไม่ขี้เหร่ สำหรับ skill ของเธอครับจะโจมตีธาตุไฟเป็นวงกว้าง แล้วก็จะได้รับ buff 3 ขั้นเต็มทันทีครับท่านผู้ชมสามารถกดค้างต่อได้เลยครับ แล้ว cooldown มันเร็วมากอ่ะเพราะฉะนั้นก็ใช้บ่อยๆหน่อยก็แล้วกัน จะได้ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเก็บเองไงกดปุ๊บ skill เสร็จปั๊บเราก็กดค้างต่อได้เลยนะฮะ สำหรับ skill ulti นะครับจะโจมตีรอบตัวแบบนี้ครับแล้วก็จะได้ตาสัญลักษณ์มาด้วยนะครับ แล้วมันจะผลิตตาสัญลักษณ์ให้เราเนี่ยทุกๆ 1 วินาทีด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือเห็น damage ไหมครับ damage มันสูงขึ้นนะครับ จากเดิม 5,200 กลายเป็น 6,000 ครับ มันก็จะมีการ buff ตัวของการกดค้างของเราเนี่ยเพิ่มเติมให้กับเราด้วยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากแบบ skill แรงๆนะครับ ไม่ skill แรงๆ ถ้าเกิดอยากจะโจมตีชาร์จแรงๆเนี่ยก็คือเราจะต้อง ulti เปิดไปก่อนนั่นเอง หรือจะเป็นการใช้ตัวละครสนับสนุนอย่างซูโคสหรือว่าซิงชิวก็ได้นะครับ ก็จะทำให้น้องเขาเนี่ยโจมตีได้แรงขึ้นเนาะว่าทั้งคู่เนี่ยก็มีความสามารถในการสนับสนุนน้องเขาทั้งคู่เลยนะฮะ เนี่ยก็จะโจมตีแรงขึ้นกว่าเดิมมากเห็นไหมครับเนี่ยจากเมื่อกี้เท่าไหร่ 5,000 กว่าก็ขึ้นหมื่นได้สบายๆนะครับและถ้าคิดดูนะถ้าเกิดผมอัปเกรดตัวละครเต็มอาวุธตันเนี่ยมันก็จะโหดไปกว่านี้อีกนะฮะ เอาล่ะคราวนี้เรามาดูพรสวรรค์ของตัวละครกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับก็อันแรกเป็นการโจมตีปกติเนาะเห็นไหมก็คือโจมตี 1 2 3 ความแรงตามนี้ที่เลเวล1นะครับตัวเปล่าๆเลยนะฮะแล้วก็เรื่องของการชาร์จโจมตีก็ตามที่เห็นนะครับมันก็จะมีหลายขั้นนะครับขั้นแรกเนี่ยมันก็จะเป็นตัวแบบไม่มี buff ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับแล้วก็เมื่อกี้ผมบอกว่ามันเก็บไปได้แค่ 3 ขั้นใช่ไหมครับอันนี้ก็คือขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3อ้าวแล้วอันต่อไปมันมาจากไหน มันจะมีเรื่องของไอตัวของหมู่ดาวด้วยนะครับที่จะทำให้น้องเขาเนี่ยสามารถเก็บตราไว้ได้มากกว่า 3 อันเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดอยากแรงก็คือต้องปลดดาวน้องด้วยนะครับมันก็ทุกตัวเนาะอยากแรงก็ต้องปลด ก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือถ้าเกิดเราเก็บไอตัวตาสัญลักษณ์ไว้เนี่ยเวลาเราชาร์จโจมตีอ่ะมันจะใช้ตัวของพลังงานน้อยลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ก่อนจะกดชาร์จโจมตีเนี่ยโจมตีมาก่อนนะครับให้มี buff ให้ครบก่อนเนาะ ส่วน skill ธาตุของเธอก็ตามที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือพอใช้ skill เสร็จปั๊บเนี่ยก็จะเรียกตัวของ buff มาเลย 3 อันทันทีนะครับแล้วก็ cooldown 9 วิเนาะก็เรียกได้ว่าใช้งานได้ค่อนข้างบ่อยนะฮะ ส่วน skill ultimate ก็ตามที่อธิบายไปทุกประการก่อนหน้านี้นะครับก็ skill เป็นวงกว้างเสร็จปั๊บเนี่ยทุกๆ 1 วิก็จะได้รับตัวของ buff มาตลอดนะฮะแล้วก็เพิ่มความแรงในการชาร์จโจมตี 35% นะครับระยะเวลาของตัว buff เนี่ยอยู่ 15 วินาทีนะครับแล้วก็ cooldown ของน้องเขาเนี่ยอยู่ที่ 20 วิก็เรียกได้ว่ามีเวลาเก็บเกจ5 วิอะครับซึ่งไอตัวพลังงานธาตุใช้ 80 ก็ถือว่าสูงเหมือนกันนะอาจจะเก็บไม่ทันก็ได้นะครับตรงนี้ สำหรับพรสวรรค์ติดตัวของเธอนะครับอันแรกก็คือเวลาที่มีการชาร์จโจมตีแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีตัวของ buff อยู่ด้วยนะครับซึ่ง buff ของน้องเขาเนี่ยเขาจะเรียกว่า Scarlet Seal พูดง่ายๆคือเราโจมตีปกติใช่ไหมเราได้ buff เสร็จปุ๊บกดชาร์จโจมตีปั๊บเนี่ยหลังจากนั้นเราจะได้รับโบนัสความเสียหายไฟนะครับ 5% สำหรับ skill ต่อไปครับอันนี้ง่ายๆเลยก็คือเพิ่มตัวของฮิตเพิ่มขึ้นมาอีก1ฮิตครับก็ตามที่เห็นตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมผมกดค้างโจมตีเนี่ยมันจะมี damage เด้ง2ครั้งนั่นเองครับก็คือเป็นความสามารถของตัวพรสวรรค์อันนี้นะครับโดยอันแรกเนี่ยมันจะแรงกว่าถูกไหมอันแรกมันก็คือ 100% นั่นแหละนะต่อไปก็คือที่มันเด้งฮิตที่2มันจะแค่ 80% ของการโจมตี ด้วยการกดค้างเท่านั้นเองนะครับส่วนอันสุดท้ายครับอันนี้ก็จะแสดงตำแหน่งไอเทมของเมืองหลี่เย่อันนี้ก็จะคล้ายๆกับของน้องชีชีใช่ไหมครับแบบเดียวกันเลย สำหรับกลุ่มดาวนะครับไล่ไปทีละเลเวลเลยกันแล้วกันครับเลเวลแรกครับถ้าเกิดว่าเรามีตัวของ Scarlet Seal นะครับหรือว่ามี buff ติดตัวอยู่เนี่ยเวลาเราชาร์จโจมตีครับมันจะช่วยต้านทานการหยุดชะงักได้ครับคือบางทีผมโจมตีอยู่กดค้างเนี่ยแล้วโดนโจมตี skill ก็ไม่ออกเหมือนกันนะเหมือนตัวละครมันชะงักมันก็หยุดเลยมันไม่ใช้ skill ต่ออะไรเงี้ยนอกจากนี้นะครับยังลดพลังกายลงอีก 10% ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าชอบน้องเขาเนี่ย C C C6 ไปเลย <laughs> เพราะเป็น4ดาวเนี่ยสักวันก็คงได้ครบเนาะ <laughs> แหมพูดเหมือนคนไม่มีความหวังยังไงก็ไม่รู้โอเคอ่ะต่อไปครับอันนี้เลเวล2เขาบอกว่าการชาร์จโจมตีใส่ศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า 50% อัตรา cri จะเพิ่มขึ้นอีก 20% นะครับอันนี้ก็เป็นผลพลอยได้เนาะ ส่วนเลเวล3กับเลเวล5อันนี้ข้ามเลยกันมันเป็นแค่การเพิ่มเลเวล skill กับท่าไม้ตายเนาะไม่มีอะไรนะฮะ ที่เลเวล4ครับผมเมื่อเวลาใช้ skill ultimate ครับจะสร้างโล่ดูดซับความเสียหายเท่ากับ 45% ของพลังชีวิตซึ่งโล่เนี่ยจะมีระยะเวลา 15 วินาทีครับแล้วก็สามารถดูดตัวของความเสียหายธาตุไฟได้สูงถึง 250% เลยครับก็คือพูดง่ายๆคือสร้างเกราะนั่นแหละเกราะป้องกันธาตุไฟอ่ะ ส่วนอันต่อไปที่เลเวล6นะครับก็อันนี้เป็นการเพิ่มขีดจำกัดของ Scarlet Seal จำได้ใช่ไหมครับตอนนี้ผมอธิบายเรื่องของ skill นี่แหละครับต้องกลุ่มดาว 6 ก่อนจะทำให้น้องเขาเนี่ยเก็บ buff ได้สูงสุด 4 ขั้นนั่นเองครับ ส่วนโบนัสของตัวละครนะครับน้องเขาจะไปบวกความเสียหายธาตุไฟนะคือเป็น DPS เลยนั่นแหละนะก็คือบวกเรื่องเกี่ยวกับพลังโจมตีธาตุไฟแล้วน้องเขาก็ตีออกไปเป็นไฟอยู่แล้วเพราะเป็นนักเวทใช่ไหมครับไม่ได้มี damage ขาวอะไรเงี้ยนะก็โจมตีเป็นธาตุไฟอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เล่นเป็น DPS ได้เลยแต่ทางนี้คนที่เป็น DPS ธาตุไฟมันมีเยอะอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นมันก็มีทางเลือกตัวอื่นที่ดีกว่าอย่างเช่นน้อง Klee หรือว่าน้องเคลใช่ไหมเนี่ยดีลุกอย่างเงี้ยเนี่ยฮูเต่าอย่างเงี้ยหูเต่าใช่ไหมอ่านไม่ถูกอีกแล้วเนี่ยเรียกว่าน้องเต่าไปก่อนแล้วกันคือมันมี DPS ที่เป็นธาตุไฟเป็นทางเลือกหลายตัวครับที่เป็น5ดาวอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ชั่งใจดูดีๆนะกันนะฮะใจรักจริงๆค่อยเล่นนะครับเพราะว่ามันไม่แรงเท่าตัวอื่น สำหรับอาวุธนะครับก็ผมจะพูดในกรณีที่เอาน้องเข้ามาสู้เป็นหลักแล้วกันคือเป็น main DPS ครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะเอาน้องเข้าไปไว้ตำแหน่งไหนแล้วอะก็เลยเอามาไว้เป็น main DPS นะครับอาวุธที่ผมชอบคือจะเป็นอันนี้แหละ Lost Prayer นะครับ5ดาวอันนี้ก็คือนอกจากจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของน้องเขาแล้วเนี่ยทุกครั้งที่เราอยู่ในสนามการต่อสู้ครับเราจะได้รับโบนัสความเสียหายธาตุ 10% พูดง่ายๆคือปล่อยน้องเขาไว้เนี่ย4วิจะตีแรงขึ้น 10% นะครับเพราะน้องเป็นนักเวทธาตุไฟยังไงยิงออกไปเนี่ยเสียหายธาตุอยู่แล้วนะฮะและไอตัวเอฟเฟกเนี่ยมัน stack ได้สูงสุด4ขั้นนะครับหมายถึง 40% เลยนะเพียงแค่นำน้องเขาเนี่ยอยู่ในสนาม16วินาทีครับก็จะตีแรงขึ้น 40% เพราะยังไงก็เป็นคนทำ damage หลักอยู่แล้วใช่ไหมล่ะนั่นแหละ ส่วน 4 ดาวครับก็มีหลายเล่มที่น่าสนใจเช่น The Visit นะครับแต่ The Visit เนี่ยมันจะได้ buff ก็ต่อเมื่อเรามีการเปลี่ยนตัวถูกไหมครับเราอาจจะแบบเรียกตัวอื่นมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วสลับน้องมาปั๊บมันก็จะมี buff ใช่ไหมครับก็สุ่มก็แล้วแต่บุญแต่กรรมว่าจะได้อะไรนะครับแต่ว่ามันดีทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเพิ่มพลังโจมตี 120% นะครับความเสียหายธาตุ 96% หรือว่าความชำนาญธาตุ 480% อะไรแบบนี้เป็นต้นคือมันค่อนข้างดีอยู่แล้วครับแต่ว่าอันสุดท้ายนี้จะมีเงื่อนไขหนึ่งคือความชำนาญธาตุเนี่ยมันต้อง combo ธาตุไง มันอาจจะต้องไปเล่นคู่กับตัวละครอื่นตัวละครอื่นแปะธาตุมาก่อนอะไรเงี้ยมันถึงจะคุ้มนะครับตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหนังสือเล่มนี้ option รองมันบวกความแรง cri ไงถ้าเกิดว่าเราทำ cri ได้สูงอยู่แล้วอ่ะมันก็จะแบบแรงแบบระเบิดระเบ้อเลยอ่ะแรงระเบิดระเบ้อจริงๆครับหนังสือเล่มนี้ฮะหนังสือเล่มต่อไปครับ Solar Pearl ครับอันนี้เป็นหนังสือ Battle Pass นั่นแหละคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะรู้จักความสามารถของมันอยู่แล้วนะครับก็คือเวลาโจมตีปกติปั๊บมันจะได้รับ buff ก็คือทำให้ความเสียหายธาตุกับ skill ulti เนี่ยแรงขึ้น 20% นะครับภายในเวลา 6 วินะเวลาโจมตีอยู่ปุ้ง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 อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็สลับกันครับถ้าเกิดท่านผู้ชมใช้ skill ธาตุหรือว่าใช้ท่าไม้ตายเนี่ยมันก็จะไปเพิ่มโบนัส damage ให้กับการโจมตีปกตินั่นเองเป็นโบนัสสลับกันซึ่งน้องเขาเนี่ย skill ของเขา cooldown อยู่ที่ 9 วินาทีใช่ไหมครับเพราะนั้นถ้าเกิดใช้เล่มเนี้ยมันจะมี gap อยู่ 3 วินาทีก็ลองดูกันละกันเผื่อไม่มีทางเลือกอื่นนะครับหนังสือเล่มนี้ก็โอเคก็ใช้ได้อะส่วนอีกอันหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นหนังสือสายโจมตีเลยใช่ไหมครับตีตีอยู่แล้วก็มีไอตัวของโบนัส damage เพิ่มเติมมาด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดใครมี Skyward ใช้ Skyward ก็ได้นะ Skyward มันแรงกว่านะอันนี้ก็แล้วแต่ลองดูกันละกันนะ ส่วน Artifact นะครับ ส่วนที่ผมใส่อยู่ในขณะนี้นะฮะจะเป็นเซต Wanderer Troop นะครับ ก็คือเป็นเซตชาร์จโจมตีนั่นเอง เพราะว่าน้องเขาชาร์จโจมตีบ่อยอ่ะ ผมก็อยากจะได้ชาร์จโจมตีแรงขึ้น 35%ประกอบกับผมเนี่ยจะมีบางครั้งเนี่ยไปทำการ combo ธาตุกับตัวของซิงชิวด้วยใช่ไหมครับ ก็เลยอยากได้ความชำนาญธาตุขึ้นมา ก็เลยใส่อันนี้นะครับ ทีนี้ตัวของทางเลือกมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีหลายเซตเลยนะฮะที่ท่านผู้ชมสามารถใช้ได้นะฮะ เช่นเซต Crimson ใช่ไหมครับ เซต Crimson หรือเซตประจำธาตุไฟนะฮะ ก็อันนี้จะบวกความเสียหายไฟอะไรเงี้ย อันนี้ติดทั้ง2อันก็ได้นะครับ แล้วอาจจะไปติดพวก Gladiator ใช่ไหมGladiator มันก็บวกโจมตีอ่ะ มันก็จะได้ความลงความแรง skill ก็ได้หมดเลย อันนี้อีก 2 อันก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งคือ 2 ไฟแล้วก็2 Gladiator นะฮะ อีกทางเรื่องหนึ่งครับใส่ Lava Walker ไปเลย เพราะว่ายังไงก็ออกมาสู้เป็นหลักอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ก็จะได้แบบว่าป้องกันไฟไปด้วย แล้วก็โจมตีใส่ศัตรูที่ติดไฟของเราไปด้วย แรงขึ้นกว่าเดิม 35%นะครับ อันนี้คือใส่ไปเลย 4 อันนะครับ อีกทางเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่สามารถมีตัวละครอื่นมาคอยสร้างเกราะให้ได้ครับเซตโบไลก็ได้นะครับเพราะว่าเซตโบไลเนี่ยมันจะเพิ่มการโจมตีและชาร์จโจมตี 40% ใช่ไหมครับ เมื่อเรามีโล่ อันนี้ก็ได้นะ อันนี้คือแรงกว่าไฟอีกนะครับ แต่เราต้องมีโล่ไง เรามันจะต้องมีการเปลี่ยนตัวเพื่อสร้างโล่ด้วย อันนี้ก็ลองดูแล้วกันครับ ใครมีเซตไหนใส่อันนั้นครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังหาน้องอยู่นะครับ คือมันเล่นเพลินดีนะสำหรับคนที่ไม่มีน้อง Klee ผมบอกเลยว่าโอเคเพลินมากครับผม คือมันเป็นนักเวทไงใครที่ชอบนักเวทอ่ะผมบอกเลยว่ามันครับ เพราะมันยิงค่อนข้างรัวด้วยนะ มันไม่ได้ยิงช้าอย่างน้อง Klee มันจะช้านิดนึงใช่ไหมครับ จะค่อยๆแบบว่าโยนบอลอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะนั้นก็ใครที่มีน้องตัวนี้ลองเล่นดูก็ได้นะครับ เพลินๆดีครับ